คู่รักนางเอกนักร้อง แฮปปี้รัก สิบสอง ปีลงตัว ฝ่ายชายลั่นพร้อมแต่งแล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมายาวนานกว่า สิบสอง ปี ระหว่างนักร้องผู้กำกับแดนวรเวช ดานุวงศ์ และนางเอกสาวหน้าใสไซส์มินิ แพทตี้ อังสุมาริน ศิรพัฒน์ ศักดิ์เมธา ที่ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะอายุห่างกันถึง แปด ปี แต่บอกเลยว่าอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจและรักกันมาก แม้เจอประเด็นข่าวลือเลิกรัก แต่ความจริงยังรักกันดีจนน่าอิจฉา บอกเลยค่ะว่าตอนนี้หลายคู่ในวงการบันเทิง มีข่าวดีเรื่องการแต่งงานกันไปแล้ว สำหรับคู่หนุ่มแดนแพทตี้ ทั้งคู่ก็แฮปปี้กับรักตอนนี้ สำหรับหนุ่มแดนนั้นเขาพร้อมแล้วจ้าเรื่องแต่งงาน แต่ถามว่าจะมีแพลนขอแต่งในปีนี้เหมือนคู่อื่นไหม หนุ่มแดนขอไม่ตอบจ้า สำหรับแพทตี้เรื่องแพลนแต่งเธอเองก็ไม่ขอตอบ สำหรับเรื่องลูกก็ให้งานผ่านงานแต่งไปก่อน เอาละจ้างานนี้ก็ต้องรอรุ้นกันไปต่อละจ้าว่าหนุ่มแดนและสาวแพทตี้ นับว่าเป็นซุปตาร์แถวหน้าเมืองไทยจะมีข่าวดีเมื่อไหร่